สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องพังบุญมีนะครับผม วันนี้พี่บุญมีก็ มาถางหญ้า นะครับผมอยู่พื้นที่รกร้างนะครับผมที่ไม่ค่อยมีน้องช้างอยู่นะครับผม นี่จะเป็นบริเวณรอบๆมุดไปแล้ว มุดอย่างเดียวเลยพี่บุญมี นี่นะครับผมวันนั้นก็ ที่โซ่หลุดมานะครับผมเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เขาก็จะพาเขาจะเดินมาอยู่ตรงนี้แหละครับผม ยืนทานหญ้าถูต้นไม้ถูอะไรเล่น นะครับผมตามภาษาของช้างเนาะ นะครับ เดี๋ยว ทางนี้แบบแยงตา นะครับผมอันนี้จะเป็นอ้อยนะครับผมที่ พ่อควานแม่ควานเขามาปลูกเอาไว้นะครับผมพี่บุญมีก็ไม่ได้มาทาน นี่ พี่บุญมีขอ พี่บุญมีบอกขออนุญาตเป็นสาวป่าหนึ่งวันนะฮะ ถูต้นไม้ใหญ่เลย ตะวัน นะผมอันนั้นพ่อควัน
เฮ้ยต้นสะเดาหักเอาไว้ร่มช้าง
ไม่ได้หรอกพี่บุญมีถูก่อน <laughs> พี่บุญมีบอกขอถูก่อนอย่าเพิ่งห่วง อันนี้ก็พาพี่บุญมีไปอาบน้ำมานะผมก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วย นะผมก็ไม่ได้ก็เลยไม่มีคลิปนะผมอยู่พื้นที่ ตรง เรียกว่าอ่างอาบน้ำนะผมของน้องช้างเนาะนะผมก็เลยไม่มี คลิปจากตรงนั้นนะผมเดี๋ยววันไหนที่เราถือโทรศัพท์ไปนะผมเดี๋ยวเราก็ ไป เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้กับพ่อๆแม่ๆนะครับผม เบาลูกพี่เบาเบาใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บุญมี ใจเย็น โอ้ยต้นสะเดาเด้สงสารเด้ หักหัก เจ๊ พี่บุญมีมันหักแล้วนั่นน่ะ ไม่สนด้วย หักก็หักไปนะผมโอ้ยพี่บุญมีถูต่อไม่สน นี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับผมของปาง นะครับผม ก็ไม่มีช้างไหนเดินผ่านเลย นู่นนะครับผมอันนั้นก็เป็นพี่ดอกคูณ นะครับผม โอ้โห นะครับผมคือถูซะจนต้นสะเดาแบบ หักหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ หักไปหนึ่งกิ่งแล้วนะครับผมโอ้ยทั้งถูทั้งทานด้วย สบายเนาะ <laughs> หักหมดเลยนะครับผมแม่ๆ นี่หักหมดเลยนะผมพี่บุญมีบอกไม่สนนะผมขอถูก่อน หยุดถูแล้ว เล่นดินต่อ อ๋ออย่าเล่นดินด้วย มา ไปพี่บุญมีไป ไปไหนน่ะ โอ้โห มีตดให้ดมด้วย ดูนะผมอันนี้คือความมึนของเขาเลยนะผมควานเรียกยังไงก็ไม่มาไม่หัน นะผมหันตูดใส่ โอ้ยพี่บุญมีต้นสะเดามันหักหมดแล้ว มา ถอยมา ยืนนิ่งทำไมนั่น ไม่บอกนะครับผมถ้าไม่เรียกเขาก็ไม่ทำ ดูความมึนของเขานะผมความมึนของพี่บุญมีนะครับผม มา นะผมถ้าไม่เรียกคือไม่ทำ นะผม ต้องเรียกก่อนถึงจะทำ มา ฝั่งนู้นก็จะเป็นหลักนอนนะผมหลักนอนของพี่บุญมีนะครับผม พี่บุญมีก็เดินมาก็ไม่ไกล นะครับผมอันนี้ก็จะ ถ่ายให้กับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับผมได้ชมนะผมความ เรียกว่าบรรยากาศยามเย็นๆนะผมที่อยู่ที่ปางช้างสยาม นะครับผม ก็ ในคลิปนี้นะครับผมก็เรียกว่าก็ขอตัว ลาไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ นะผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับพังบุญมีนะครับผมได้ ก้าว